เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงให้กำลังใจนะคะ เอ็มชอบฟังเวลาเอ็มรู้สึกแบบ ขึ้นมาร้องด้วยกันมา มานี่มา เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ชอบฟังเวลารู้สึกแบบ เศร้าค่ะ จริงจังค่ะจริงจัง อีกแล้วปวดใจปวดตัวอีกแล้ว เพลงนี้ชื่อว่าอย่าเสียใจคนเดียวค่ะ ก็เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบ โทรหาเพื่อนเลยมาเสียใจด้วยกันหน่อยเถอะ ไม่อยากร้องไห้คนเดียวก็ฟังแล้วจะมีกำลังใจค่ะ เอาเบอร์มา อยากให้ร้องไปด้วยกันได้ไหมคะ ได้ไหม ยิ้มของเธอเป็นเหตุที่ทำให้ใจสั่นชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไปไหมคุ้นเคย ให้ฉันใช้ไปได้อย่างไร ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน เมื่อที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกันว่าไงนะ ฉันรู้ว่าเธอเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียวให้บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉันขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกันอย่าเสียใจคนเดียว จำเอาไว้ว่ายังมีเอมอยู่นะ รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว หากขอวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียว บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ไว้เพื่อเธอต้องการ แค่ขอให้จับมือฉันขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน ว่าไงนะ อย่าเสียใจ เยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ